สวัสดีครับทุกๆท่านนะครับสำหรับท่านที่ใช้ มอเตอร์ปั๊มชัก หรือว่ามอเตอร์ที่จะเอาไป ฉุดกำลังที่อยากจะใช้กับไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ ตอนนี้เราก็มีมาแล้วนะครับ เป็นมอเตอร์ ยี่สิบสี่ โวลต์ตัวเก่านะครับ ยี่สิบสี่ โวลต์ติดมูเล่ ร่อง A นะครับ ขนาด สาม นิ้ว นะครับ ก็เราก็มี สิบสอง โวลต์นะครับ รุ่น สิบสอง โวลต์ ตัวนี้จะเป็น สิบสอง โวลต์นะครับ สิบสอง โวลต์ สิบสอง โวลต์ร่อง A นะครับ ความเร็วรอบก็ เอ่อเรา ตัวมอเตอร์มอเตอร์จะหมุนอยู่ประมาณ สามพัน สามพันสามร้อย รอบนะครับ ทด หนึ่งต่อแปดนะครับ มอเตอร์หมุนแปดรอบ ตัวมอเตอร์หมุนแปดรอบ มูเล่จะหมุนหนึ่งรอบ มูเล่หมุนหนึ่งรอบ มอเตอร์หมุนแปดรอบนะครับ ตัวนี้จะหมุนที่ สิบสอง โวลต์อยู่ที่ สี่ร้อย รอบ สำหรับมอเตอร์ตัวนี้นะครับ มอเตอร์ ขนาด สิบสอง โวลต์ สี่ร้อย รอบนะครับ เป็นมอเตอร์เกียร์ มอเตอร์เกียร์ มอเตอร์เฟืองทดนะครับ ท่านที่สนใจก็ติดต่อสั่งเข้ามาได้นะครับ เราต้องสั่งเท่านั้นนะครับ มีไว้บริการสำหรับสมาชิกกลุ่มนักประดิษฐ์อิสระ นะครับ ท่านที่สนใจก็สั่งเข้ามา เราจะไม่ได้ขายทั่วไปนะครับ นี่นะครับ เราใช้ต้องใช้แบตร้อยแอมป์ขึ้นไปนะครับ ถ้าจะใช้กับ สิบสอง โวลต์นะครับ เพราะว่าถ้าเราใช้แบตลูกเล็กขนาดนี้นะครับ ไม่เกิน สิบ นาทีนะครับหมด ถ้า สิบสอง โวลต์ ร้อยแอมป์ก็ จะได้นานนะครับ กินไฟอยู่ประมาณ สามสิบสอง แอมป์นะครับ สามสิบสอง แอมป์เวลาออกกำลังเต็มที่นะครับ สามสิบสอง แอมป์ ให้ความเร็วได้ สอง เอ่อ สี่ร้อย รอบต่อนาที สองร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ตัวนี้ สามารถออกแรงยกน้ำหนักได้ประมาณ สามร้อย กิโลกรัมนะครับ ไม่เกิน สามร้อย กิโล สำหรับท่านที่สนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ เข้ามาดูในเว็บก่อนนะครับ ดูในเว็บไซต์ ดูแคตตาล็อก ดูตัวที่ต้องการ แล้วก็สั่งซื้อนะครับ เราไม่ได้ให้คำปรึกษาว่าจะเอาไปใช้กับอะไรได้บ้างนะครับ ท่านก็ดูรอบดูกำลังของแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นเองนะครับ แล้วก็ตัดสินใจสั่งไปใช้นะครับ เพราะว่าถ้าเรา แนะนำให้ว่าต้องใช้รุ่นนั้นรุ่นนี้แล้วปรากฏว่าพอท่านเอาไปใช้แล้วมันใช้ไม่ได้นะครับ เพราะเราก็ไม่รู้ว่าท่านจะเอาไปใช้แบบไหนบ้าง เราก็ต้องรับผิดชอบตลอดเวลานะครับ เราก็รับผิดชอบเฉพาะกำลังมันนะครับ สี่ร้อย รอบก็คือ สี่ร้อย รอบนะครับ
แรงบิด สองร้อย กิโลกรัมก็คือ สองร้อย กิโลกรัม
ถ้าน้อยกว่านี้หรือต่ำกว่านี้หรือหรือกินไฟ มีปัญหา ออกนอก จากที่เรา ได้ระบุไว้ตรงนั้นเราก็รับผิดชอบรับประกันนะครับแต่ถ้าจะเอาไปใช้เพื่องานของท่านแล้วมันไม่เหมาะสมมันอะไรงี้ท่านต้องรับผิดชอบเองไม่ใช่ เรา จะต้องไปรับผิดชอบให้ เพราะว่า มอเตอร์สองร้อยห้าสิบวัตต์ก็คือกำลังสองร้อยห้าสิบวัตต์ความเร็วสี่ร้อยรอบก็คือสี่ร้อยรอบนะครับกินกำลังไฟอยู่ที่ ไม่เกินสามสิบสองแอมป์นะครับเราก็ควรจะให้อยู่ที่ไม่เกินสามสิบสองแอมป์เราก็ควรจะใส่ฟิวส์สักสามสิบแอมป์นะครับ หรือเต็มที่ก็คือไม่เกินสามสิบห้าแอมป์ ฟิวส์จะขาดก่อนหรือเบรกเกอร์ใส่เบรกเกอร์ไว้เบรกเกอร์ก็จะตัดก่อนนะครับเพราะถ้ากินกำลังเกินกว่านี้ก็คือมอเตอร์ไหม้ถ้ามอเตอร์ไหม้ก็คือเราก็ไม่ได้รับผิดชอบไม่ได้รับประกันตรงนั้น นะครับ เราต้องไปดูในเงื่อนไขของการประกันนะครับแล้วก็ดูคุณลักษณะของเทคนิคของ ของอุปกรณ์แต่ละตัวแต่ละตัวนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอนำเสนอเพียงเท่านี้ท่านที่สนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับเข้ามาดูในเว็บไซต์ก่อนแล้วค่อยโทรมาสั่งซื้อหรือว่าไลน์มาสั่งซื้อนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ